อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวดังนะครับ เมื่อล่าสุดเนี่ยหน่วยงานตำรวจของไทยเนี่ยตัดสินใจเลือกรถ ADV 160 cc เข้าประจำการนะครับ โดยจะมาแทนที่ CBR 300 นั่นเอง จะเห็นได้เลยว่านอกจากตำรวจไทยแล้วนะครับ ประชาชนทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยแทบไม่นิยมรถแนว sport racing นะครับตั้งแต่ 300 cc แบบมีคลัตช์ขึ้นไป ถ้าเราสังเกตเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยยอดขายรถ 300 cc นะครับ 500 cc ที่เป็นแบบ CBR หรือเป็นทรง sport racing เนี่ยของทุกค่ายเนี่ยราคาตกกันมาก ราคาตกกันมากนะครับ รวมไปถึงยอดขายก็ตกมาก สะท้อนให้เห็นเลยว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ และอย่างล่าสุดเนี่ยการที่ตำรวจไทยตัดสินใจเลือกใช้รถ ADV 160 เนี่ยซึ่งเป็นรถเกียร์ automatic นะครับ และรูปทรงเนี่ยไม่ใช่ทรงสปอร์ตแล้ว จะเห็นได้เลยว่ารถสปอร์ตแบบมีคลัตช์ในประเทศไทย 300 cc ถึง 500 cc เนี่ยเสื่อมความนิยมอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือสาเหตุที่ตำรวจไทยเนี่ยเลือกใช้ ADV 160 เนี่ย ทางตำรวจเองได้บอกกับสำนักข่าวหลาย ๆสำนักข่าวนะครับว่าอย่างแรกก็คือความสะดวกของผู้ใช้งานนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมีท่านั่งหลังตรงไม่เมื่อยเหมือนตัว CBR นะครับ อันที่2เนี่ยก็คือรูปทรงดีไซน์เนี่ยทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังเนี่ยทั้งคนขับและคนซ้อนเนี่ยนั่งสบายกว่า CBR 300R อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยเนื่องมาจากการขับในเมืองเนี่ยเป็นการขับที่ความเร็วไม่สูงอย่างตำรวจเนี่ยเวลาขับตรวจตาความเรียบร้อยในเมืองนะครับ เขาใช้ความเร็วที่ไม่สูงมาก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรถเกียร์ automatic แบบ ADV เนี่ยนั่งหลังตรงมีชิวหน้าให้เนี่ยนะครับทั้งคนขับและคนซ้อนเนี่ยบอกตรงๆว่าสบายมาก เพราะตัวผมเองเนี่ยเคยได้ไปลองขับของเพื่อนแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยเหมือนกันนะครับ เพราะเพื่อนผมหลายคนในกลุ่มเนี่ยที่ผมเคยทำคลิปหลายคลิปไว้ในช่องแล้วเนี่ยถ้าใครไปย้อนดูนะครับ เพื่อนผมหลายคนเนี่ยนะครับตอนนี้เขาขายรถมีคลัตช์แบบ 300 cc ไปจนถึง 500 cc และ 650 cc เพื่อไปขับรถเกียร์ automatic มากขึ้น ส่วนมากก็จะไปขับ PCX นะครับ แต่ก็มีบางส่วนเนี่ยที่เลือกไป ADV 160 cc นะครับ และเอามาใช้ในการออกทริป และใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือบอกตรงกันก็คือขับสบายกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพาแฟนซ้อนหรือไปคนเดียว ที่สำคัญเนี่ยมันมีในส่วนของ U-Box ด้านล่างก็คือไม่ต้องไปติดกล่องหลังเพิ่มเติม ซึ่งตำรวจบางคนถ้าเราเห็นนะครับ เวลาเขาขับ CBR 300R เนี่ย ต่อให้ขับ 2 คนเนี่ย มันก็ลำบากเพราะอะไรอย่างแรกเนี่ย CBR 300R มันไม่มีที่เก็บของข้างใต้นะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆ ตำรวจเนี่ยจะต้องสะพายเป้ หรือบางคนเนี่ยต้องเอาไปติดกล่องหลังเพิ่มเติมนะครับ มันไม่สะดวกต่อการปฏิบัติภารกิจ เช่นบางทีฝนตกเนี่ย จะเก็บเสื้อกันฝน จะเอาเสื้อกันฝนออกมาก็ยุ่งยากใช่ไหมครับ ถ้าเทียบกับรถ ADV ซึ่งมีที่เก็บของข้างล่างเลย สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ 2 ใบ เสื้อกันฝนนะครับ โน้ตบุ๊ก เอกสารต่างๆ ที่ตำรวจต้องใช้ในการปฏิบัติงานนะฮะ รวมไปถึงมีหน้าจอที่ค่อนข้างจะดูง่ายกว่า CBR 300R อย่างชัดเจนนะครับ เพราะ CBR 300R ยังเป็นไมค์อนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับ เพราะฉะนั้นมันดูยากกว่าอยู่แล้ว ด้วยเหตุดังต่อไปนี้เนี่ยก็จะเป็นการสะท้อนเลยนะครับว่าอนาคตพฤติกรรมผู้บริโภคในประเทศไทยเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมรถมีคลัตช์แบบ 300 cc หรือ 500 cc ทรง racing อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับว่าผมจะเอาแหล่งข่าวมาให้ดูเลย อย่างอันนี้เป็นของ PPTV นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบรถ ADV ที่ทางตำรวจไทยเนี่ยจะนำมาใช้งานนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆสีน้ำตาลแดงหรือเป็นสีแดงนี่แหละ จะเห็นได้เลยนะครับว่า รูปทรงเนี่ยก็ดูสวยงามนะครับ สวยงามและจากที่เขาสัมภาษณ์หลายสื่อเขาก็บอกตรงกันเลยนะครับว่าเหมาะกับผู้ขับขี่มากกว่าเพราะนั่งหลังตรงขาเหยียดได้ ขาเหยียดได้ใครที่เคยขับ PCX มาเนี่ยจะชอบเลยนะครับ เพราะว่า PCR เอ้ยขอไปครับ CBR ถ้าคุณขับเนี่ยคุณจะต้องก้มนิดหน่อยและขาเนี่ยจะงอนะครับ นั่งไปนานๆเนี่ยเมื่อยแน่นอนนะครับ และรถมีคลัตช์เนี่ยผมบอกตรงว่ารถมีคลัตช์นะครับ ถ้าไม่ได้ขับออกทริป100โล นะครับ ขับในเมืองเนี่ยเดี๋ยวจอดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเจอไฟแดงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่สนุกนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจ หลายคนเนี่ยก็มาบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอก คนจะรักมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่รักแท้ๆ มันแล้วแต่บุคคลนะครับ แล้วแต่บุคคล ถ้าคุณใช้งานในเมืองหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย เดี๋ยวนี้รถมีคลัตช์แบบ 300 cc ที่เป็นทรงสปอร์ตนะครับ เน้นนะครับ ทรงสปอร์ต 300 cc ทรงสปอร์ต 500 cc ทรงสปอร์ตเนี่ย แทบไม่เห็นตามสี่แยกไฟแดงเลย จริงไหมครับ ลองถามตัวเองดูจริงไหม จริงนะ แทบไม่เห็นเลยนะครับ คนในกลุ่มที่ผมรู้จักเนี่ยเขาขายไปหมดแล้ว หลายคนถ้าไม่ไปเล่น ADV นี้เนี่ย ก็ไปเล่นรถกึ่งวิบาก รถ touring กันเลย ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อดีที่ตำรวจเขาชี้แจงมาบ้างนะครับ เขาบอกว่า มีความคล่องตัวสูง กระทัดรัดน้ำหนักเบา อันนี้จริงนะครับ เพราะน้ำหนักมันเบากว่าตัว CBR 300R อยู่แล้ว น้ำหนักนี่เบากว่าเห็นได้ชัดนะครับ เข้าถึงได้ง่าย อันนี้จริง อันนี้จริงเลย ช่วงล่างยืดหยุ่น เบาะนั่งกว้างและสบาย อันนี้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนซ้อน รถ ADV เนี่ย หรือรถเกียร์ออโตเมติกเนี่ย มันมีจุดขายที่เบาะครับ เบาะมันจะดีกว่าตัวรถมีคลัตช์ทรงสปอร์ตอยู่แล้ว รถมีคลัตช์ทรงสปอร์ตเนี่ย บอกตรงๆนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนซ้อนเนี่ย มันก็จะเมื่อย เพราะอะไร คนซ้อนเนี่ยตำแหน่งมันจะสูงกว่าคนขับ เพราะฉะนั้นคนซ้อนก็จะต้องรับการโต้ลมส่วนหนึ่ง ถูกไหม แต่ถ้าเป็น ADV เนี่ยมีชิวหน้าให้ คนซ้อนกับคนขับเนี่ย ความสูงใกล้เคียงกันนะครับ พื้นที่เก็บของใต้เบาะเห็นไหมเหมือนที่ผมบอกไป ซื้อตัวนี้มาเนี่ย คุณไม่ต้องไปติดกล่องหลังเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าบางคนจะติดก็แล้วแต่แต่แบบจริงๆไม่ต้องติดเลยก็ได้ เพราะว่า U-Box ของพวกรถ PCX หรือ ADV พวกเนี้ยมันใส่หมวกกันน็อกได้2ใบเลยนะ หรือถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ใส่โน้ตบุ๊กใส่ของจิปาถะได้เพียบเลย เห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้มาส่งแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็คือทางแหล่งข่าวเขาก็บอกเหมือนกันว่าได้ไปสอบถามตำรวจหลายคน ซึ่งผมก็เชื่อว่าอันนี้เนี่ยไปถามตำรวจจริงๆนะ เพราะการขับขี่ในเมืองอ่ะ จริงๆเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการซื้อ CBR 300R แต่แรกอยู่แล้ว เพราะผมมองอยู่แล้วว่าถ้าขับในเมืองแบบตำรวจอย่างเงี้ย ไม่ได้ขับทางหลวงหรืออะไรอย่างเงี้ย CBR 300R ไม่เหมาะครับ เพราะว่าตัวผมเองเคยใช้ CB 300F นะครับ เพื่อนผมเคยใช้ CB 500F CBR 300R CBR 500R ถ้าขับในเมืองแบบประจำแบบตำรวจอะที่เป็นสายตรวจคุณนึกภาพนะ ขับทุกไฟแดง ขับความเร็วไม่ต่ำลาดตระเวนอะ เดี๋ยวต้องกำคลัตช์ไหนจะมีคนซ้อนอีก มัน balance ยาก แล้วมันจะขับไม่สนุกนะครับ แต่ก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ ก็คือความเครื่องยนต์เนี่ยมัน 160 cc เนาะเป็นแบบ CVT เพราะฉะนั้นก็จะไม่เหมาะกับการภารกิจที่ต้องใช้ความเร็วสูง แต่ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าตำรวจเขาก็จะมีรถแยกของเขา เช่น สมมุติว่าถ้าเจอคนร้ายเนี่ยก็อาจจะมีบางหน่วยที่ใช้ 300R อยู่ หรือมีรถที่เป็นรถยนต์ที่คอยไล่ล่าอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อเสียก็คืออาจจะไม่มี ABS ในทุกรุ่นย่อยนะครับ ความทนทานระยะยาวเนี่ยจะจำกัด อันนี้เป็นข้อเสียเพราะว่ารถเกียร์ออโต้เนี่ย มันสู้โซ่กับสเตอร์ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เราพูดกันตรงๆนะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าข้อดีของรถมีคลัตช์มีเกียร์เนี่ย ข้อดีก็คือความทนทานกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับตัว CBR 300R ที่ตำรวจเขาใช้นะครับ ก็คือท่านั่งเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบคุณต้องก้มนิดนึงนะครับท่านั่งต้องก้มนิดนึงแล้วขาคุณเนี่ยจะมีลักษณะแบบเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหม เป็นสามเหลี่ยมครับ คือถ้าขับไปไกลเนี่ยมันดีนะ แต่ถ้าคุณขับในเมืองเนี่ยแบบเดี๋ยวเจอไฟแดงเดี๋ยวเจออะไรหยุดเนี่ยมันไม่สะดวกผมพูดได้เลย ยิ่งเป็นตำรวจที่ขับทั้งวันเนี่ยไม่สะดวก เห็นในส่วนของคนซ้อนไหมครับ เบาะมันจะสูงกว่าคนนั่งนิดนึง ซึ่งคนซ้อนถ้านั่งนานๆเนี่ยจะต้องรับ แรงปะทะจากลมด้วย แรงปะทะจากลมและอย่างที่บอกนะครับ ไม่มีที่เก็บของมันยุ่งยากนะครับตำรวจต้องสะพายเป้ <laughs> ตำรวจต้องเอารถไปติดกล่องหลังเองนะครับ รวมไปถึงราคาโซ่และสเตอร์ โซ่และสเตอร์ของ CBR 300R เนี่ยนะครับ ได้ยินว่าตำรวจบางคนเนี่ยต้องบำรุงรักษาโดยใช้เงินตัวเองนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ แต่เห็นหลายคนก็บ่นว่าสาเหตุที่ ตำรวจไทยหลายคนเนี่ยไม่อยากได้ CBR 300R เพราะว่าโซ่และสเตอร์แพงครับ โซ่และสเตอร์แพงแล้วมันขับไม่สบายไง คือโซ่และสเตอร์เท่าที่ผมไปหาข้อมูลดูเนี่ย ถ้าเป็นของแท้หรือเทียบเท่าน่าจะอยู่ในช่วง 1,700 ถึง 2,000 นะครับ ในส่วนของยางเนี่ย เดี๋ยวผมดูอีกทีนึง ในส่วนของยางนะครับ ถ้าเป็นยางที่มีมาตรฐานเนี่ย เพราะว่าผมจำได้นะครับว่าตอนที่ผมซื้อ CB 300F มาจากศูนย์เนี่ย ศูนย์เขาให้เป็นยาง IRC นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเทียบกับราคายางที่เป็นมาตรฐานนะครับ เพราะว่า IRC เนี่ยถือเป็นยางมาตรฐานเกรดที่อยู่ในราคาที่ไม่แพงแล้วนะครับ ถ้าเป็นยางมาตรฐานนะ แต่ผมจะไม่เทียบกับยางจีนยางอื่นที่ แบบบางคนอาจจะใช้กัน เพราะอันนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่มาตรฐานของ Honda เพราะ Honda เนี่ยตอนที่ผมซื้อ CB 300F เนี่ยเขาแถมเป็นยาง IRC มาให้ เพราะฉะนั้นผมจะเทียบกับราคายาง IRC นะครับ จะเห็นได้เลยว่าถ้าเป็น CBR 300R เนี่ย ราคายางโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 ถึง 2,205 บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย หลายคนอาจจะมองว่ามันไม่แพง แต่คุณต้องเข้าใจถึงสภาพของเงินเดือนตำรวจที่เป็นสายตรวจ เงินเดือนของนายสิบตำรวจ เงินเดือนของตำรวจชั้นประทวนนะครับ ยิ่งขับรถบ่อยๆเนี่ย การจะเปลี่ยนยางเปลี่ยนโซ่และสเตอร์ทีนึงเนี่ยถ้าต้องใช้เงินของตัวเองออกเนี่ยมันเป็นเงินที่สูงพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่คุณมาขับ ADV แล้วเนี่ยค่าบำรุงมันจะน้อยลงก็ไม่ใช่ แต่ผมเชื่อว่าถ้าขับ ADV เนี่ยอย่างน้อยๆถ้าแลกกับความสบายในการขับขี่ มันก็อาจจะรู้สึกว่าก็อาจจะคุ้มกับการรักษาอะถือว่าได้รถที่นั่งสบายมาด้วยในขณะเดียวกันได้ CBR 300R มาแต่แรกเนี่ยขับก็ยากนะครับเพราะอย่าลืมว่าตำรวจเนี่ยบางคนก็อายุมากนะครับ แล้วต้องขับแบบเข้าต่อเข้าซอยหรือขับความเร็วไม่สูงอ่ะขับตามเมืองซึ่งมีสี่แยกไฟแดงรถติดเยอะอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะหงุดหงิดละขับก็ไม่สบายนะครับ ยางก็แพงเอาโซ่และสเตอร์ก็แพงงั้น ท่านไหนๆต้องจ่ายแบบแพงแล้วเนี่ยไปเอา ADV ดีกว่าสบายกว่าแล้วก็ไหนๆก็ต้องจ่ายแพงแล้วอันนี้บางคนอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะถูกไหม และนี่ก็คือสาเหตุที่ผมมาวิเคราะห์นะครับว่ารถมีคลัตช์แบบ CBR หรือทรง sport Racing 300 cc ถึง 500 cc ในเมืองไทยเนี่ยมันหมดความนิยมหลังอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เฉพาะในภาคตำรวจนะครับภาคประชาชนเองผมก็ไม่เห็นเขาใช้กันแล้วเพราะผมจำได้ว่าตอนที่ตำรวจไทยซื้อ CBR 300R เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงบูมของรถ 300cc ถึง 500cc แบบ Racing เนี่ยนะ แบบทรง sport Racing อ่ะตอนนั้นเป็นช่วงบูมมากนิยมมากไปทุกไฟแดงแม่งเจอเลยไปไหนก็เจอไปห้างไหนก็เจอเดี๋ยวนี้ผมไม่เจอนะครับไปห้างก็ไม่เจอไปไฟแดงก็ไม่เจอแบบน้อยมากอ่ะ100 คันจะเจอคันหนึ่งนะครับซึ่งผมถามเพื่อนผมที่ขายรถมือสองหรือว่าเป็นคนที่ออกทริปบ่อยๆเนี่ยเขาก็บอกตรงกันว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยลูกค้าหันไปใช้ เกียร์ automatic หรือถ้ายังเล่นอยู่ก็จะเป็นรถ 150 cc หรือเป็นทรงแบบ เรโทรคลาสสิกไปเลย นะครับหรือเป็นวิบากหรือ touring ไปเลยรถ racing เนี่ยเขาไม่ค่อยเล่นกัน วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนไปเท่านี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับนะ